สำหรับช่วงนี้นะครับช่วงดวง of Week เนี่ยอาจารย์อุ้ยต้องพูดก่อนเนาะว่า เดือนนี้เป็นปลายเดือนสุดท้ายและของปีนะครับ 2565 เนาะอีกเพียงเดือนเดียวนะครับเราก็จะเข้าสู่เดือนธันวาแล้วก็เข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับการดูดวงนะครับแต่ละสัปดาห์หรือว่าการดูดวงที่อาจารย์อุ้ยดูให้เนี่ยเป็นดวงรายวันนี้นะครับไม่ได้เจาะจงเพียงคนหนึ่งคนใดเนาะเราเป็นการดูภาพรวมนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินของแต่ละบุคคลนะครับเนาะใครที่เข้ามานะครับก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามในเพจเราด้วยนะครับนะใครที่รอฟังดวงประจำสัปดาห์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับนะสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่มาดูกันเลยนะฮะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับนี่ มาดูกันสิ ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเป็นยังไงบ้าง โอเค ดูสิ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในเรื่องของการงานอาทิตย์นี้พูดเลยนะครับต้องบอกกันเลยว่า1นะพุธพฤหัสนี้นะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับงานที่คนวันอาทิตย์ต้องตัดสินใจหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะดูเรามานานแล้วนะครับแล้วก็อาจจะหยิบยื่นงานบางงานบางโปรเจกต์ให้เราเป็นผู้ดูแลให้เรานะครับเป็นผู้ได้ทำงานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะบางท่านนะครับอาจจะมีโอกาสเขาเรียกว่าอะไร อาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานนะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับถ้าเกิดมีเรื่องของการตกลงเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนถ้าจะตกลงต้องตกลงตั้งแต่พฤหัสศุกร์นี้ไปเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้งานของคุณนั้นนะโฟลว์ต่อไปได้ถ้าเกิดบางคนเนี่ยอาจารย์หนูไปรอตอบตกลงวันอาทิตย์ได้ไหมวันเสาร์ได้ไหมอาจารย์มองว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้ไอ้ที่คุยกันไว้สมมุติเราคุยกันเงินไว้ได้สัก10พอไปคุยเสาร์อาทิตย์ปริมาณเงินมันลดลงแปลความหมายในอาทิตย์นี้เกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องของการวางแผนของคนวันอาทิตย์ให้พยายามตัดสินใจอย่างรวดเร็วได้เลยเพราะโอกาสช่วงนี้มันเปิดขึ้นแล้วนะครับนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ส่วนในเรื่องของเงินอาทิตย์นี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์สถานการณ์การเงินช่วงนี้ถ้ามีการตกลงไว้อาจจะไม่ได้ตามวันเวลาที่กำหนดหรือแม้กระทั่งอาจจะได้น้อยกว่าที่มีการพูดคุยไว้แต่งานมั่นคงนะแต่เงินอาจจะไม่ค่อยโอเคนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะงานมั่นคง โอเคงานมั่นคงนะครับแต่ว่าตัวเงินอาจจะไม่ค่อยโอเคนะครับในเรื่องของงานนะส่วนในเรื่องของความรักนะอาทิตย์นี้นะครับแนะนำนะให้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าช่วงนี้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะช่วงนี้ใครที่มีปัญหากับแฟนหรือว่าใครที่ทะเลาะกันนะในอาทิตย์นี้เป็นไปได้ให้ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันแต่ยังไงก็ตามนะแฟนของคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจารย์มองสิ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของการที่ต่อให้ทะเลาะกันยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ยังมีความอ่อนโยนอยู่นะคนวันอาทิตย์ก็อย่าพยายามไปกดขี่ข่มเหงเขามากเนาะสำหรับแฟนนะครับในช่วงนี้นะอ่ะ ต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับมาดูหน้าไพ่กันก่อน เป็นอย่างไร คนที่เกิดวันจันทร์ในอาทิตย์นี้ดูสิอ่ะ โอเคเลย ดูหน้าไพ่อาทิตย์โอ้ นี่ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ในอาทิตย์นี้หน้าไพ่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ในห้วงช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานเนาะคือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ว่างานมันไม่ดีแต่มันมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นลักษณะของการทอดอารมณ์ทอดความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือบางคนนะครับอาจจะเล็งในเรื่องที่อาจจะหางานใหม่หาโปรเจกต์ใหม่นะครับถ้าเกิดคนที่เกิดวันจันทร์อยากได้งานอยากได้โปรเจกต์จริงๆนะครับแนะนำอย่างหนึ่งเลยอาจจะต้องมีการพูดคุยกับเพื่อนเก่าหรือย้อนกลับไปทำไอ้สิ่งเดิมที่ตัวเองทำมานะครับเพราะว่าสภาวะการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้มันไม่ใช่ว่ามันเป็นอารมณ์เครียดนะแต่มันเป็นอารมณ์ว่า ยังไม่รู้ว่าจะขยับกับงานตัวเองยังไงยังไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปยังไงดีกับเรื่องของการงานถ้าในห่วงช่วงนี้นะถามภาพรวมแปลความหมายคืออย่าเพิ่งขยับถ้ามีงานประจำอยู่แล้วมีงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่แล้วให้ทำงานนั้นไปแต่ช่วงนี้อาจจะต้องทำตัวเองให้โดดเด่นหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของงานอย่างเช่นโดยการใส่ใจในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับผิดชอบนะครับหรือมีการ action เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมากขึ้นเพราะมีความรู้สึกว่าลึกๆแล้วคนที่เกิดวันจันทร์อ่ะมันมีความรู้สึกแบบเหมือนหมดแรงบันดาลใจในการทำงานรู้สึกเหมือนตัวเองช่วงนี้มันเหนื่อยๆเฉยๆไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยขยับนะครับนะแต่ถามว่ามันจะสามารถก้าวกระโดดได้ไหมถ้าเกิดคนที่รองานอยู่ไพ่ยังแนะนำว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนงานมันยังไม่ได้เปลี่ยนต้องพูดคำนี้ จะเปลี่ยนงานยังไม่ได้เปลี่ยนแนะนำให้ทำงานเดิมไปก่อนนะครับนะค่อยๆคิดแต่ถ้าในเรื่องของการเปลี่ยนงานอาจจะต้องรอประมาณเดือนหน้านะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในเรื่องของการงานนะส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์ลักษณะดูเฟื่องฟู อยากได้อะไรก็ได้นะช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์สถานการณ์การเงินถือว่าโอเคเขาเรียกว่าอะไรมีความอิสระทางการเงินมากหน่อยจากก่อนหน้านี้มันอาจจะเขาเรียกอะไรมันอาจจะรัดตัวตัวเองมากแต่ในอาทิตย์นี้ครับมันเหมือนว่าสิ่งที่ตัวเองแบบวางแผนไว้มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะอ่ะต่อเลยครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร วันอังคารดูซิว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ขอดูหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารหน่อย ในวันอังคารนะครับนี่มาดูกันหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันอังคาร โอเคนะครับ นี่หน้าไพ่ของคนที่เกิดวันอังคาร ในวันอังคารนะครับช่วงนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องการงานเนี่ยของคนที่เกิดวันอังคารนะครับสิ่งหนึ่งเลยอยากจะบอกเลยนะครับนะที่เด่นชัดมากก็คือช่วงนี้นะเราอาจจะมีเรื่องที่ตัวเองต้องได้รับผิดชอบเยอะหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่ในการรับผิดชอบนั้นนะครับในอาทิตย์นี้ถือว่าคือมันอาจจะมีความที่ตัวเองทำมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็มีเรื่องของคนเข้ามาช่วยเหลือนะมีโอกาสได้ลูกน้องดีมีโอกาสได้โปรเจกต์งานที่ดีแต่งานนี้นะครับต้องใช้พละกำลังในเรื่องเกี่ยวกับการงานพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะมันอาจจะมี feel เหนื่อยๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารอยากจะไปพักหรือว่าอยากจะหาคนมาช่วยในเรื่องของโปรเจกต์อยากจะได้ลูกน้องหรือว่าคนมาเพิ่มเติมนะครับถามว่ามีโอกาสได้เจอไหมอาจารย์อุ้ยก็มองว่ามีโอกาสแต่ว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี้ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอาจจะต้องสอนอาจจะต้องมีเรื่องของการพูดคุยนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะอาทิตย์นี้ของคนที่เกิดวันอังคารสถานการณ์การเงินอาทิตย์นี้พูดเลยมีเรื่องของเงินหมุนพอสมควรนะหรือแม้กระทั่งรายจ่ายมันรัดตัวต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินแม้กระทั่งอาจจะเกิดแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะต้องมีการเสียเงินโดยที่ตัวเองไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหมายอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยต่างๆนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะให้ระมัดระวังนะครับบางทีเนี่ยรวมแม้กระทั่งนะครับบางคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยอาจจะทำงานหนักแล้วตัวเองอาจจะไม่ได้รักษาสุขภาพไพ่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการอาจจะต้องไปพักผ่อนบ้างนะครับออกไปเที่ยวบ้างนะครับเพื่อจะให้ตัวเองไม่ได้เครียดแต่บางคนบอกอาจารย์แต่หนูพักผ่อนมาเยอะแปลความหมายถ้าเกิดใครที่พักผ่อนมาเยอะนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารไพ่แนะนำว่าไม่งั้นในอาทิตย์นี้ตัวคุณนั้นน่ะจะต้องหางานถ้าตกงานอยู่คนที่เกิดวันอังคารแนะนำหางานสำหรับคนที่พักมานานนะ เพราะอาทิตย์นี้นะครับถึงอาทิตย์หน้าไพ่สถานการณ์การงานของคุณเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงแปลความหมายว่าถ้าเกิดอยากได้งานใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ได้งานนะอยากได้งานใหม่ก็เร่งในเรื่องของการหางานเพิ่มแต่สำหรับใครนะครับที่ทำงานมาตลอดเลยหนักๆๆๆช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พักสำหรับคุณได้นะอันนี้มันเป็น2กรณีนะครับลองไปดูกับตัวเองละกันว่าเราอยู่เคสไหนถ้าถามว่าอาจารย์มีโอกาสได้งานไหมที่ไปสัมภาษณ์ไพ่ชัดเจนนะครับมีโอกาสได้ในสิ่งที่ตัวเองไปสัมภาษณ์ไว้นะ นะครับแต่แค่ให้ระมัดระวังแค่เรื่องอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับเนาะอ่ะโอเคเลยครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ต่อไปใช่ไหมครับวันพุธนะ หน้าไพ่ของคนที่เกิดวันพุธนะครับในอาทิตย์นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง วันพุธนะ วันพุธนะครับในอาทิตย์นี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับหน้าไพ่เนาะ สวยงามอยู่ ก็สวยงามอยู่ส่วนหนึ่ง <laughs> อ่ะต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับในอาทิตย์นี้อ่ะแน่นอนเลยภาพชัดเจนที่สุดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธเกี่ยวกับเรื่องของงานมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆจากเพื่อนจากคนรู้ใจจากคนสนิทกันหรือคนที่นับหน้าถือตากันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับนะช่วงนี้อาจจะต้อง present งานตัวเองหนักๆหน่อยหรือใครที่กำลังเข้าไปสัมภาษณ์งานพยายามครับดึงศักยภาพของตัวเองในเรื่องของการทำงานออกมานะครับมันถึงจะทำให้ตัวเรานั้นโดดเด่นมากกว่าคนอื่นนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรหรือบางคนรอโปรเจกต์อยู่หรือมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่นะครับไพ่พูดว่าสิ่งหนึ่งคืออ่ะอันนึงอ่ะไพ่ไม่ได้ให้ไปเครียดแบบว่าคือคำว่าโฟกัสเนี่ยมันไม่ได้แปลความหมายว่าคุณต้องไปเครียดกับมันแต่ไพ่ใบแรกพูดถึงเรื่องของความให้มีความสนุกกับสิ่งที่คุณกำลังทำให้คุณมองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี้ยมันกำลังจะช่วยเราในเรื่องอะไรทำให้ตัวเรานั้นเหมือนว่าต้องมีเป้าหมายชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะถ้าไม่งั้นอ่ะในช่วงนี้มัน มีทั้งคนที่เข้ามาปรึกษาเราและเราต้องให้คำปรึกษาเขาเกี่ยวกับเรื่องของการงานส่วนเรื่องของการเงินเนาะการเงินของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยในอาทิตย์นี้อาจารย์บอกเลยว่า มันยังไม่ชัดเจนยังไม่เป็นรูปเป็นร่างถ้าใครรอเงินก้อนนะเงินก้อนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการตกลงแต่เราต้องชัดเจนนะครับว่าจะเอาวันไหนเวลาไหนรวมแม้กระทั่งต้องไปทำการติดตามถ้าเราไม่ได้ติดตามเนี่ยต้องไปติดตามและรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับในอาทิตย์นี้นะคนที่เกิดวันพุธให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพบางทีสุขภาพตัวเองไม่ค่อยดีนะครับต้องทำการพักล่างนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะในสัปดาห์นี้นะครับนะ ต่อเลยครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะโอเควันพฤหัสแล้วนะครับใกล้แล้วนะใครนะครับที่ มีคำถามนะครับเตรียมถามมาเลยสวัสดีคุณพลอยพลอยด้วยนะครับนะสวัสดี FC ที่กำลังทยอยกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไพ่นี้สำหรับคนวันพฤหัส ไพ่คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับในอาทิตย์นี้เรื่องงานต้องบอกเลยว่าเรื่องงานเนี่ยมันกำลังพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายแล้วก็การงานที่ชัดเจนแปลความหมายว่าในอาทิตย์นี้ครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณกำลังจดจดจ้องจ้องที่จะพัฒนาตัวเองหรือที่กำลังจะก้าวกระโดดนะครับในอาทิตย์นี้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยแนะนำอย่างเดียวแนะนำอย่างหนึ่งเลยเมื่อเล็งแล้วแนะนำอยากให้ลงมือทำให้ชัดเจนถ้าคิดถ้าวางแผนก็ลงมือทำได้เลยไม่ต้องไปเครียดเพราะลึกๆเราอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการงานกรณีถ้าคนที่อยากเปลี่ยนแปลงงานนะแต่ถ้าใครที่ยังทำงานประจำอยู่ไพ่พูดเลยว่าช่วงนี้อาจจะได้รับงานหนักหน่อยอาจจะได้รับงานที่อย่างเช่นเหมือนแบบมันต้องทำงานเต็มๆสัปดาห์ทำงานเต็มๆแบบเต็มวันน่ะช่วงนี้ทำงานแน่นหนักมากนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสทำงานจนน้ำตาเล็ดหรือว่าง่ายๆน้ำตาตกในงานเยอะพอสมควรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในห่วงช่วงนี้นะครับนะมี feel เหมือนแบบอยากจะพักบ้าง <laughs> อยากจะพักบ้างอยากจะลาบ้างแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันวางไม่ได้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากหางานใหม่อยากหาโปรเจกต์ใหม่แนะนำครับ บริษัทที่ไปสมัครนะแนะนำให้สมัครเพิ่มนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ตามสิ่งที่ตัวเองคาดหวังโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องของเงินเดือนหรือข้อตกลงที่จะไม่ได้ตามสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ถ้าใครรอโปรเจกต์อยู่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสอยากมีโปรเจกต์ใหม่ๆอยากได้โปรเจกต์เพิ่มสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยไพ่พูดว่าวันนี้คุณจะต้อง represent ที่มากกว่าเดิมนะครับต้องพูดให้เยอะกว่าเดิมนำเสนอให้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีการ action และให้มั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสมันจะทำให้ตัวคุณได้งานและได้เงินเดือนตามที่คุณต้องการนี่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับนะทีมงานเร่งเวลามาแล้วนะครับอาจารย์ต้องรีบนะ <laughs> สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างนะฮะว้าวหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์โอ้เลิศนี่ไพ่คนที่เกิดวันศุกร์ชัดเจนมากนะครับอาทิตย์นี้อาจจะต้องใช้พละกำลังในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานพอสมควรใช้พละกำลังสุดฤทธิ์สุดเดชพอสมควรเลยเกี่ยวกับเรื่องของงานนะต้องโชว์ศักยภาพเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานพอสมควรนี่ไพ่ใบนี้ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะครับนะไพ่ใบนี้นะแปลความหมายว่าอะไรอาจจะต้องลงทุนลงแรงใช้ความคิดใช้ความรู้สึกพอสมควรเลยแต่สำคัญใช้อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ในการทำงานด้วยบางทีเนี่ยตัวเราทำอาจจะปล่อยใจปล่อยจิตเลินเล่อในเรื่องของการทำงานอาจจะทำให้งานคุณบางอย่างมีปัญหาเพราะเขาเรียกว่าอะไรมัวแต่ไปแบบเหมือนมัวแต่ตั้งใจอ่ะจนลืมมองข้อผิดพลาดต่างๆนะครับอาจจะต้องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่ถ้าใครที่กำลังเล็งจะสมัครงานใหม่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์บอกเลยมีโอกาสได้งานสมใจสมมาตรปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องเงินนี่หรือเรื่องที่คุณกำลังเล็งไว้หรือเรื่องที่คุณกำลังคิดนะแต่ใครที่ทำงานหนักอยู่แล้วนะครับนะต้องบอกเลยนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้พักนิดนึงอาจจะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานพอสมควรด้วยนะส่วนเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับสถานการณ์การเงินช่วงนี้เขาเรียกว่ายังหมุนอยู่นะครับยังไม่ได้เงินเป็นก้อนมีมาจ่ายไปมีมาจ่ายไปมีมาจ่ายไปนะแต่อย่างน้อยก็คือยังพอมีมาแต่อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคือบางทีนะครับในอาทิตย์นี้ของคนที่เกิดวันศุกร์นะทำงานหนักอาจจะรายได้ไม่ค่อยคุ้มกับค่าแรงที่ตัวเองลงทุนไปด้วยนะครับอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องพยายาม manage เกี่ยวกับเรื่องของเวลาในการทำงานตัวเองให้ดีแล้วก็เลือกจัดลำดับ priority เกี่ยวกับเรื่องของงานมันจะทำให้ตัวคุณนั้นไม่เหนื่อยเกินไปในเรื่องของการทำงานนะครับเนาะอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับเสริมเล็กๆต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันสุดท้ายแล้วจ้านะใครที่รอนักพยากรณ์ของเรานะอาจารย์บอกเลยวันนี้อักษรรูนแซ่บมากนะเดี๋ยวรอถามคำถามกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างขอแงะดูนิดหนึ่งว้าวคนที่เกิดวันเสาร์นะครับในอาทิตย์นี้นะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนี่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นนักแบกดีกว่าเหมือนแคลรี่นะฮะต้องทำอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรมันต้องทำแล้วมันต้องช่วยเหลือคนอื่นหรือคนอื่นต้องมาพึ่งพาเราบางทีมีโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เข้ามาตัวเองเรานั้นน่ะต้องเป็นคนดูแลเป็นคนที่ต้องรับมือช่วงนี้อาจจะได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่บ่อยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเนาะนี่แล้วก็ยังมีไพ่ผู้ใหญ่ประกบเราพอสมควรนะแปลความหมายว่าในห่วงช่วงนี้การทำงานเข้าตาผู้ใหญ่แต่เราก็อยากพยายามเหมือนแบบว่าหาคนอื่นมาช่วยเราบ้างก็ได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะอ่ะส่วนในเรื่องของเงินโออาทิตย์นี้บอกเลยคนที่เกิดวันเสาร์นะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เงินเยอะและมีโอกาสได้เงินก้อนด้วยนะสังเกตว่าเงินเนี้ยมันมาจากฟุกๆนะครับสำหรับคนที่ได้เงินนะมีโอกาสได้เงินจากฟุกๆและ อีกส่วนหนึ่งก็คือหรืออาจจะมีการเสียเงินก้อนหรือเงินที่วางแผนไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะเป็นปริมาณก้อนใหญ่พอสมควรแต่การเสียเนี้ยไม่ได้เสียแบบโดนหลอกนะมันจะเป็นการเสียแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียไปเพื่อได้อะไรบางอย่างที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ ส่วนในเรื่องของคนที่ถ้าสมมติกำลังสมัครงานล่ะนะครับมีโอกาสได้งานไหมถ้าสำหรับคนที่สมัครงานนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์บอกเลยว่ามีโอกาสได้งานนี้นะครับจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำหรือเราเคยไปสัมภาษณ์ไว้นะครับมีโอกาสได้งานแน่นอนนะครับแม่นมากค่ะขอบคุณครับผมอ่ะโอเคครับนะสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับกับช่วงแรกของเรานะครับสำหรับดวง of Week นะ